เจ๊พา เฮ็ดหยัง
เอาจะมาจะใส่ยายข้อง
อุ้ยก็มาแต่เฮือนหมดแล้วเนาะ
เอามานั่งก่อนยายข้อง
อืมให้ข้อยถามแหน่ซุมเจ้าเป็นอีหยังกันกว่าเดี๋ยวนี้ฮะ
สิเป็นอีหยังเจ้าคือรู้เดี๋ยวนี้ว่าซุมข่อยเป็นอีหยังกัน
เอาก็ผู้ใดโพสต์ลงขี่รถซาเล้งหั่นน่ะฮะ
ข่อยโพดว่า
เอออยู่ไม่ได้ก็แยกกันอยู่
เอา
เฮ้ย ผิดกันเรื่องหยัง
ก็สิเรื่องเดียวหั่นตั่วเจ้าก็รู้ว่าเรื่องอีหยังเลามักไปดึกๆดื่นๆน่ะกลางค่ำกลางคืนหั่นกลับมาซอดแจ้งกับซุมื้อล่าสุดนี่มีลิปสติกอีกบ่แม่นสีเก่าที่เคยเห็นเดะสีใหม่บัดทีนี้น่ะ
โอ้ สิมันยากมันซ่าคักเนาะ
ข่อยสิบ่มาได้จั่งใดข่อยเครียดข่อยก็มาโลดแหล้วข่อยก็เหมาซาเล้งมาโลดแหล้ว
จะมาอยู่โดนระบ่บ้านแม่บัดเนี่ย
สิเกือบอาทิตย์แล้วเดะบ่เว้ากันพร้อม
เออทู ข่อยว่าละตัว มันยากไผล่ะบัดนี้ยากข่อยพี่ยากข่อยพี่
ยากอิหยัง
เอ้า กลางค่ำกลางคืนโทรศัพท์ บ่ทันโดนกับพ่อใหญ่ฮิโน่โทรมาบ่ทันโดนกับเจ้าโทรมาพ่อใหญ่เหี่ยวน่ะใจให้สินอนก็บ่ได้นอนเพิ่นว่าเหลื่อมหูเหลื่อมตาจักเปิดไฟหยังกระดอกกระเดี้ยคุยกับผู้ใดเดี๋ยวนี้ ให้ข่อย ผิดกันยามใดยากข่อยยามนั้นยามใดซุมเจ้าสิคืนดีกันฮะ
บ่คืนดอกจั่งใดข่อยก็บ่คืนข่อยเมื่อยนิสัยเลาบ่เคยปรับอิหยังจักอย่างเลยสิให้ข่อยไปง้อสิให้ข่อยไปอั่นเลาก็สิได้ใจ หลายเทื่อแล้วที่ข่อยเฮ็ดแบบนี้หั้นเฮ็ดคือเก่า
โอ้ยเนาะไทเจ้านี่ ก็จะแม่นมันยากแต่อันน้ำเจ้าดิข่อยละบ่รู้เรื่องของผู้ใดเลยอ้อมบ้านอ้อมเมืองนี่อีแดงก็เจ้าว่าไปฮอดไสแล้วมันป่าผัวนั่น ยากแต่ทั้งไทเจ้านี่ล่ะสรุปแล้วเจ้าสิบ่คืนกันแม่นบ่
บ่บ่คืน
เอ้า บาดนี้ซุเจ้าให้ใส่หัวใจคุยกันเด้ออย่ามาใส่ข่อยข่อยเมื่อย เมื่อดอก ว้าย จะมันยากคักยากแน่ว่าอีแดงก็เจ้าว่าไปฮอดไสแล้วข่าวสารบ้านเมืองข่อยบ่รู้เรื่องหยังยากแต่นำใส่เจ้าบอกมาดอกศูนย์ว่ะเมื่อดอก เฮ้ย